ลุงไจแกนติก อย่างน้อยก็ถอดหมวกออกดีไหม
ไม่มีทางนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้ยาตราบนวิถีนักรบพึงทำหรอกนะ ข้าไม่รู้อะไรนักเรื่องวิถีนักรบนั่นหรอกนะ แต่ชัดเจนแล้วว่ามันเป็นความพยายามมันเพ้อเจ้อไร้เหตุผลมากของเจ้าเหนือใจกันติก สถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังของสหายวิหารแห่งคำปฏิญาณ ในตอนนี้ตัวของข้านั้นก็ได้เข้ามาถึงที่นี่ โอ้ อะไรวะ ความร้อนร้อนจนหายใจไม่ออกนี่มัน
ร้อนมากค่ะ หนูรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะลุกเป็นไฟเลย
ความร้อนที่แทงทะลุถึงกระดูก ข้าว่าเรามาถูกที่แล้วล่ะนะ ที่นี่คือที่ไหนน่ะ ลูซินดา นาซิเอล ไจแกนติก พวกเธอรู้ไหมเราจะได้พบกับใคร เสียงเจียวจ้าวอะไรกัน พวกแกกล้าดียังไงถึงมาเหยียบที่นี่คงอยากตายกันมากสินะ เฮ้อพูดจาวางโตในยามประเมินคู่ต่อสู้ เจ้านี่ไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิดนะคาเรน ดูซิใครมาขอบคุณที่ทำให้นึกออกนะ พวกเจ้ามันโง่เป็นบ้า ที่หาเรื่องถูกเผาตายเนี่ย ไม่อย่างนั้นก็คงไม่พานาซิเอลมาหาข้าอย่างนี้หรอก ข้าน่ะเกลียดนาซิเอลมาตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว
ช่างมันเถอะลาไลก้า ไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไรนางก็จะโจมตีเรา ท่านผู้กอบกู้เตรียมตัวต่อสู้ได้แล้วนะคะตอนเนี้ย เจ้าเป็นผู้กอบกู้คนใหม่หรือ เห็นนาซิเอลแล้วข้าโกรธจนเกือบลืมไป เอาไว้แล้วหาเวลามาปลดปล่อยอารมณ์กันหน่อยไหม ถ้าเจ้ารอดไปได้ ข้าอาจกระทั่งชมเจ้าสักคำสองคำ และในที่สุดฉันก็ได้ต่อสู้กับคาเรน และจนได้เธอมา คราวนี้ไม่รู้ว่าเธอจะยอมเป็นพวกกับพวกเราหรือเปล่า แต่ว่าคาเรนก็อยู่ต่อหน้าฉันแล้ว นักเวทแห่งไฟ แน่มากนะที่กล้าเรียกข้าออกมาแบบนี้ ข้าจะร่วมทางกับเจ้าก็ได้ แต่ระวังให้ดีว่าไฟของข้ามันจะแผดเผาตัวเจ้าทั้งตัวให้มอดไหม้ ท่านได้ปลุกวิญญาณของคาเรน ผู้ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่รู้จักกันในนามแม่มด แห่งเปลวไฟที่ลุกโชน เป็นเจ้าเองสินะ ที่ส่งผู้กอบกู้มาเทเอีย ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคาเรน ข้าไม่ได้ทำเพื่อเจ้า แต่ทำเพื่อบ้านเกิดข้าภูเขาไฟธุลีดำ เจ้าไม่เปลี่ยนไปเลยด้วยความแข็งกร้าวเช่นนั้น ขออภัยที่ข้าขัดจังหวะ แต่ข้ามีเรื่องด่วนร้ายแรงเกิดขึ้น อะไรเหรอจ้านาซีเอล เจ้าก็รู้อยู่แล้ว ปีศาจที่เป็นอสูรคาไมราเนี่ยกำลังมุ่งไปยังป่าเฮอร์เซ่ใกล้ๆ แค่จะบอกให้ว่าศิลาบาเรียของป่าเฮอร์เซ่นั้นแตกต่างจากศิลาบาเรียก้อนอื่นๆ มันเป็นก้อนหินเวทมนต์ที่องค์เทพผู้ช่วยของข้าสร้างขึ้นมาน่ะ
ถ้าอย่างนั้นอสูรคาไมร่าไปที่ป่าทำไมคะ
ข้าเองก็สงสัยเรื่องนั้นเช่นกัน ให้ข้าได้มอบภารกิจต่อไปนี้ให้กับพวกเจ้าเถอะผู้กอบกู้ทั้งหลาย จงหยุดอสูรคาไมราเสีย บอกไว้ก่อนนะว่าข้าไม่เข้าไปอะไรที่มันเป็นภูเขาไฟซับซ้อนนะ แต่ช่างเถอะยังไงพวก monster อาละวาดอยู่แล้วล่ะ
นี่เจ้าใจแกนติก ช่วยหยุดปากมากแล้วก็ตามนายท่านไปต่อสู้จะดีกว่านะ อย่าให้ข้าต้องรัดเจ้าจนตาย
อะไรนะ เจ้าพูดเหมือนกับว่าข้าเนี่ยไร้ประโยชน์อย่างนั้นแหละ เจ้าพูดจาเช่นนั้นได้ยังไงมันหยาบคายจริงๆเลยนะใจแกนติก อย่าไร้สาระให้มันมากนักเลยนะ ตอนเนี้ยท่านเอเดลก็ได้พันธมิตรมาใหม่อีกคนแล้ว เป็นคนที่เกลียดขี้หน้าข้าซะด้วย และนางก็คือคาเรน พวกเจ้าคงอยากทำความรู้จักกับนางแล้วล่ะสิ เปลวเพลิงของข้าจะเผาผลาญทุกสิ่ง เหลือไว้แต่เถ้าธุลีดำทมิฬ ข้าสามารถระเบิดศัตรูด้วยเปลวไฟของข้าจากการโจมตีใส่พวกมัน ถ้ามีข้าอยู่เจ้าก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วล่ะนะ เจ้าก็ได้ดูแต่ตาเท่านั้นนั่นแหละ ขืนยื่นมือของเจ้าออกมาเปลวไฟของข้าจะเผามัน และถ้าจับต้องตัวข้าแล้วก็ เจ้าจะต้องไหม้เกรียม รู้ไว้ซะนะว่าข้าไม่ให้ใครเข้าใกล้ข้าง่ายๆ ดูให้เต็มตา เปลวเพลิงของข้า อย่ามัวแต่มองทางอื่นสิ เจ้ากำลังมองอะไรข้าอยู่ ข้ารู้นะว่าเจ้ามองอะไรข้า อย่ามองนานนักล่ะ เพราะว่าตัวเจ้าอาจจะลุกเป็นไฟได้ ถ้าเจ้ากล้าจ้องมองข้าไปมากกว่านี้น่ะ
เอาล่ะนะ ตอนนี้เราทั้งสามคนก็มากันที่ดินแดนหิมะ เพราะว่าฉันนะอยากจะให้คาเรนกับลูซินด้าได้สนิทกันมากขึ้น ก็เลยพาพวกเธอทั้งสองคนมาที่นี่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้คาเรนเป็นภรรยา เพราะว่าคาเรนน่ะไม่ยอมนอนกับฉันนะสิ เงื่อนไขของคาเรนก็คือ คาเรนจะยอมต่อสู้เคียงข้างฉัน ถ้าฉันเอาตัวรอดจากไฟของหล่อนได้ ถึงจะยอมเป็นคนที่ช่วยเหลือฉัน และนอกจากนี้คาเรนก็ยังไม่ยอมให้ฉันแตะต้องเนื้อตัวอีกด้วย ความร้อนของเธอที่มาอยู่ท่ามกลางหิมะ ฉันคิดว่าทุกๆคนจะได้เห็นรูปร่างของเธอได้ชัดเจนขึ้น ก็เลยพาเธอมาที่สว่างๆแบบนี้ไง คาเรนเธอวิ่งอะไรน่ะ
ฉันไม่ชอบเลยจริงๆที่อยู่บนหิมะหนาวสั่นแบบนี้ ถ้าเธอบอกฉันก่อนนะว่าเธอจะมาที่ภูเขาหิมะ ฉันจะได้ใส่ขายาวมา วันนี้ฉันนุ่งสั้นขนาดเนี้ย ขนขาฉันก็ลุกหมดนะสิ เอเดล เธอคิดยังไงถึงพาฉันมาที่นี่ ฉันรู้นะว่าเธออยากจะพิชิตใจอยากจะได้ฉันเป็นเมีย แต่ขืนเธอแตะต้องตัวฉันแล้วก็ ตัวเธอก็จะลุกเป็นไฟด้วยเช่นกัน
ขอดูพลังของเธอหน่อยสิคาเรน
นี่ไงพลังของฉัน พลังเปลวเพลิงพิฆาต
เก่งจริงๆเลยนะคาเรน แค่ครั้งเดียวที่เธอปล่อยลูกไฟออกมา ก็ทำลายสัตว์ประหลาดได้ไปหมดขนาดนี้ น่าทึ่งจริงๆ ฉันอยากได้เธอเป็นภรรยาจริงๆเลยนะ เราจะได้สนิทกันมากขึ้นไงล่ะ
ท่านเอเดล ท่านอยากจะได้แม่มดไฟคนนี้เป็นภรรยาอีกคนหนึ่งแล้วเหรอ แต่ว่าข้ารู้สึกได้อยากจะบอกไว้ก่อนว่านางแม่มดไฟคนนี้มันก็มีดีแต่นมใหญ่เท่านั้นแหละนะ
แต่ว่าพลังของนางสู้ข้าไม่ได้หรอก เพราะว่าข้าเป็นงูที่รูปร่าง หน้าตาก็สวยเซ็กซี่กว่านางเยอะ อย่าไปสนใจนางเลยดีกว่านะท่านเอเดล ท่านสนใจงูบนหัวข้าดีกว่านะ พูดจาอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ยลูซินดาเจ้าอยากจะมีเรื่องกับข้าเหรอ เจ้าก็เห็นแล้วว่าข้ากับเจ้าน่ะมันคนละขนาดกัน เห็นเห็นอยู่ว่าของข้าน่ะมันใหญ่กว่าของเจ้า อย่าบังอาจมาเทียบเคียงกับข้าหน่อยเลยนะ และคิดจะได้ข้าเป็นภรรยามันไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าจะต้องพิสูจน์ตัวเองมากพอสมควร กว่าจะได้ใกล้ชิดข้านั้น ดูเรียวขาของข้าก็แล้วกัน ถ้าเจ้าอยากจะลมเลียมันน่ะ ก็ต้องพยายามต่อสู้ให้เห็นความสามารถของเจ้าหน่อยนะ เพราะข้าชอบเป็นเมียใครที่เก่งเท่านั้น ถ้าเจ้าต่อสู้ไม่ได้เรื่องข้าก็จะไม่ยอมนอนกับเจ้าหรอกนะเอเดล นี่พวกเธอมัวแต่เถียงกันเรื่องนอนไม่นอนนั่นแหละนะ ฉันจะมีภรรยาสักกี่คนนะมันก็ขึ้นอยู่กับการต่อสู้ครั้งต่อไปที่ฉันต้องการใช้พลังของใครต่างหาก ฉันก็แค่ยืมพลังพวกเธอมาช่วยเหลือในการกอบกู้ครั้งนี้ เรื่องเป็นผัวเป็นเมียมันก็แค่ผลพลอยได้ ตอนนี้ฉันมีขวานอันใหม่ที่ทรงพลัง และก็มีกระบอกปืนอยู่บนหลัง ฉันแค่อยากจะรู้ว่าคาเรนจะทำอะไรได้อีกบ้าง นอกจากการปล่อยไฟแบบนั้น ถ้าเจ้าอยากจะรู้ว่าข้าทำอะไรได้อีก ถ้าอยู่บนเตียงกับข้าเจ้าก็จะรู้เอง ในตอนที่เจ้าเห็นข้าอยู่บนเตียงน่ะ เจ้าก็จะรู้สึกถึงความรุ่มร้อนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตอนนั้นธาตุไฟของเจ้าต้องแตกอย่างแน่นอน คาเรนเนี่ยพูดจาเรื่องสัปดนจริงๆเลยนะ งูบนหัวของข้าอยากจะกัดกินนางให้ไม่เหลือซาก เพราะว่านางอ่ะชอบอวดโอ้ความสามารถของตัวเองจนเกินตัว สู้ข้าก็ไม่ได้ ที่แม้จะพูดน้อย แต่ก็เลื้อยอย่างว่องไว ข้าน่ะ จะบอกให้ว่านอนกับท่านเอเดลมาตั้งหลายสิบครั้งแล้ว เจ้าอะเทียบข้าไม่ติดแล้วมาทีหลังนะคาเรน อย่าอวดดีไปหน่อยเลย เธอทั้งสองคน ยังไงพวกเธอก็อยู่ด้วยกัน อย่าทะเลาะกันดีกว่า ตอนนี้ฉันพาพวกเธอมาวิ่งเล่นที่นี่ และก็เจอสัตว์ประหลาดไม่กี่ตัวที่เราสามารถจะฆ่ามาได้ง่ายๆ พวกสัตว์ประหลาดต่างๆก็พากันล้มตาย เจ้าไม่ต้องเหนื่อยแรงเลยใช่ไหมเอเดล แค่ลูกไฟของข้าทุกคนก็ยอมกำลาบหมดละ พวกมันน่ะไม่คณามือของข้าหรอกนะ บอกไว้ก่อนว่าแค่ข้าขยับตัวส่ายเอว พวกมันก็กลัวจนเยี่ยวแตกแล้วแหละ อยากจะมองข้าใกล้ๆอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวพวกเจ้าก็จะได้รู้ ฉันแค่มาวิ่งอวดโฉม ให้พวกสัตว์ประหลาดกระจอกเหล่านี้มันรู้เท่านั้นเอง ว่าผู้หญิงของข้านั้นเก่งแค่ไหน ข้าน่ะเก่งกว่าคาเรนเยอะเลยนะเอเดล เจ้าต้องอยู่ข้างๆข้าเอาไว้ เพราะว่าขืนไปอยู่ใกล้นางแม่มดไฟ จอมร้ายกาจคนนี้น่ะ มันจะเผาเจ้าไม่รู้ตัว เจ้านี่มันจงอางห่วงไข่จริงๆเลยนะลูซินดา แต่ข้าบอกไว้ก่อนว่าถึงแม้ข้าจะอยู่ในดินแดนหิมะที่หนาวเย็น และข้าจะเกลียดชังความหนาวเท่าไหร่ แต่ไฟของข้าก็สามารถจะเผาหิมะทั้งภูเขานี้ให้ละลายเป็นสายน้ำได้เลยล่ะ เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะจ๊ะทุกคน ภูเขาหิมะเนี่ยสวยไหมล่ะ ข้าน่ะต่อสู้ที่นี่มาตั้งนานแล้ว ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆมาอยู่ด้วยกันมากมาย มีสาวๆหลายคนที่อยากจะร่วมเดินทางไปกับพวกเรา แต่ว่ามีสาวแค่นี้ไม่พอหรอก เดี๋ยวข้าจะต้องเดินทางเพื่อค้นหาสาวสวยไปต่อ อยู่มานานๆจากที่ไม่ชอบผู้หญิง แต่ตอนนี้ข้าก็เริ่มชอบผู้หญิงแล้วก็มีเมียหลายคนซะแล้ว เชื่อไม่ได้นี่คือการต่อสู้ในโลกอันโหดร้ายนี่นา ไฟของข้าเนี่ยไม่ถูกกับหิมะ เจ้าก็รู้รีบๆไปเร็วๆเข้าสิ ได้เลยคาเรน ข้าจะพาเจ้าออกที่นี่หลังจากชื่นชมหิมะ เจ้าอย่าวิ่งท่านั้นสิ เวลาเจ้าวิ่งเนี่ย หน้าอกเจ้าเนี่ยกระเพื่อม เดี๋ยวก็ติดเหลืองหรอกคลิปเนี้ย ข้าลื่นหิมะนี่นา หิมะเนี่ยข้าไม่ชอบวิ่งบนมันเลย วิ่งก็ลำบากเดินเหินก็ยาก พาข้าไปที่นรกอเวจีจะดีกว่า มันเป็นถิ่นกำเนิดของข้าเอง ภูเขาไฟในนรกน่ะ ข้าคุ้นเคยกับมันมากกว่าที่ขาวโพลนแบบนี้ รู้แล้วล่ะ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไป รอแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะ ขอดูพลังของเจ้าอีกสักครั้งก่อนไปก็แล้วกันนะ คาเรน นี่แน่พลังแห่งไฟ จงถูกเผาให้วายวอดไปกับลูกเพลิงนับร้อยของข้าซะ สุดยอดจริงๆเลยคาเรน ขอบคุณมาก ถ้ามีเจ้าแล้วก็หนทางข้างหน้าจะยากลำบากแค่ไหน ข้าก็มั่นใจว่าต้องรับมือได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ด้วยอาวุธใหม่ของข้าและเครื่องแบบนี้จะพาทุกคนไปสนุกกันต่อ การผจญภัยของพวกเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราก็อย่าลืมมาเข้ากิลด์เดียวของข้าที่กิลด์PEE.Rabbit นะจ๊ะ กล้าดียังไงของเจ้า ถึงพาข้ามาสถานที่แบบนี้ไม่ตลกสักนิดเลยนะเอเดล เจ้านี่มันไม่เห็นเงาหัวตัวเองเหมือนเดิม นาซีเอลเจ้าก็เหมือนกัน ข้าน่ะเกลียดที่เจ้าเป็นผู้นำทางครั้งนี้ เจ้าไม่ชอบถูกสั่งนั่นนี่งั้นเหรอคาเรน เช่นนั้นข้าก็ขอเตือนแทนแล้วกันนะว่า ถ้าเพลิงของเจ้าทำความเสียหายใดๆให้แก่ท่านเอเดลที่รักของข้า ข้าจะทำให้เจ้าต้องชดใช้แน่ ห้ามทำอะไรท่านเอเดลเป็นอันขาด มีแต่นางคิดจะจับข้าเป็นเมียเห็นๆ เจ้าคิดว่าตัวเองจะมีปัญญาทำอะไรได้ล่ะ นาซีเอล ถ้าเจ้าอยากลองข้าก็ยินดีนะคาเรน ไม่เอาน่าสาวๆ หยุดสักแป๊บแล้วก็มาดูกันสิว่าพวกเราเจออะไรกันอยู่ ไม่เห็นหรือไงว่าพวกสัตว์ประหลาดมันลุมกันเข้ามาน่ะ เรื่องทะเลาะกันน่ะเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะ เอาความโกรธไปลงกับพวกชั่วร้ายนั่นกันดีกว่า ลูกๆงูบนหัวข้ามันพร้อมจะกินแล้ว หิวจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะทุกคน
ใช่แล้วครับท่านแม่ พวกผมหิวมากเลยอะจริงไหม
จริงจริงพวกเราหิวแล้วครับท่านแม่ พาพวกเราไปกินเนื้อสด พาพวกเราไปกินไก่ดิบหน่อยนะครับ
ได้เลยนะจ๊ะลูกงูทั้งสามตัว เดี๋ยวแม่จะพาไปเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ ขอโยกเอวเลื้อยโชว์ทุกคนก่อนสักแป๊บนะจ๊ะ
แย่ละ
ลูกงูบนหัวของลูซินด้าเริ่มจะหิวแล้ว ถ้าไม่หาอาหารให้มันนะ เดี๋ยวมันต้องแว้งกัดเราแน่ๆเลย เมียแต่ละคนของฉันเนี่ย มีแต่คนที่มีพลังร้ายกาจและเป็นอสรพิษทั้งนั้น ข้าน่ะ ก็จะต้องต่อสู้ในปราสาทหลังนี้ที่มีพวก monster โผล่มา พวกมันมากันแล้วเราไปกันเลย คาเรนลูซินด้า นี่แน่เจอปืนของฉันหน่อยเป็นไง พลังไฟ ลูกเพลิง ทำลายล้าง ตายซะเถอะ พลังก้อนหินที่จะสาปให้พวกแกกลายเป็นหินศิลา ทั้งสองคนต่อสู้ได้ดีมากเลยจ้ะ ลูซินด้า เธออย่ายืนเอาก้นมาส่ายตรงหน้าฉันสิจ๊ะ ลูซินด้า เธอนี่ต่อสู้ไม่ได้เรื่องเอาซะเลยนะ สู้พลังไฟของข้าก็ไม่ได้ เจ้านี่มันอ่อนประสบการณ์ในการต่อสู้ แล้วก็ทำตัวเป็นจงอางหวงไข่นั่นนั่นแหละ
ทั้งสองคนปราสาทเนี้ยต้องระวังให้มากนะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามีตัวอะไรหลบซ่อนอยู่บ้าง ปราสาทเนี้ยสร้างมาโอ่อ่า แล้วก็มีไฟจุดติดอยู่ มันต้องมีบางอย่างที่อาศัยอยู่อีกแน่ๆ แต่ว่าข้าก็ไม่รู้นะว่าข้างหน้าที่มีน้ำตกอาจจะมีตัวอะไร พวกเจ้าพร้อมจะไปกับข้าแล้วหรือยัง
ข้าพร้อมอยู่แล้วแหละ แต่อย่าเดินนำข้าให้มากนะ เพราะว่าข้าเป็นคนชอบนำ ข้าเป็นสายรุกนะเข้าใจไหม ลุกไม่ลุกฉันก็ขอสาปทุกอย่างให้เป็นหินก่อนนะ แล้วก็เจอพลังไฟของข้าหน่อยเป็นไง ตัวพวกเจ้าจงติดไปกับลาวาหินเหล่านี้ซะ
ยอดเยี่ยมจริงๆ พอได้พลังของคาเรนมา การต่อสู้ก็ง่ายขึ้นอย่างเหลือเชื่อ ทุกคนลุกโชนไปด้วยไฟและความร้อน ทำให้ศัตรูของเราตายไปอย่างง่ายดาย และมีพลังสาปให้เป็นหินของลูซินด้าอีก ทำให้ตอนนี้ข้านั้นได้พรรคพวกที่สุดยอดมาถึงสองคนและพวกนางก็แข็งแกร่งมากๆ
แอเดล ฉันขอเลื้อยอยู่บนหัวของเธอสักแป๊บก็แล้วกันนะจ๊ะ อยู่หลังเธอแล้วฉันมีอารมณ์ขึ้นมาอีกแล้วล่ะ เสร็จจากการต่อสู้ครั้งเนี้ย อย่าลืมมานอนห้องเดียวกับฉันอีกนะจ๊ะ เอเดล
รู้แล้วล่ะ ลูซินด้า เธออย่าอ่อยบนหัวฉันนักเลย นมเธอน่ะมันโดนหลังหัวฉันแล้วนะ อย่าให้ฉันมีอารมณ์ตอนนี้คนยิ่งเหนื่อยๆอยู่
พวกเธอสองคนพูดอะไรกันเนี่ยน่าเกลียดจริงๆเลยนะ พูดจามาได้ไม่อายปากแต่หน้าอสูรพวกนี้อ่ะ
ข้าไม่ลามกอย่างนั้นหรอก เพราะว่าข้าน่ะเร่าร้อนกว่าใครทั้งหมด ไม่มีใครอ่ะ จะร้อนแรงไปกว่าข้าอีกแล้ว แกต้องตายไปให้หมด เพราะว่าฉันน่ะจะไม่ปล่อยพวกแกให้รอดไปได้ คราวนี้ฉันมีเมียถึงสองคน ที่นอนด้วยกันแล้วคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งอ่ะกำลังจีบกันอยู่ แต่ว่าคนเนี้ยเธอร้อนแรงเกินไป ฉันอาจจะต้องใช้เวลาจีบคาเรนนานอยู่สักหน่อย แต่ไม่นานฉันก็ต้องได้พลังไฟของเธอมาช่วยในการต่อสู้กับอสูรมากมาย และเธอก็ต้องยอมสยบ ให้กับฉัน เพราะว่าฉันน่ะ ชอบความเร่าร้อน ต่อมาเราก็ไปอยู่กันที่ป่าแล้วนะ ทั้งสองคนพร้อมหรือยังจ๊ะ ที่จะต่อสู้กันไปต่อ แต่ในป่าแห่งเนี้ยสัตว์ประหลาดอ่ะมันจะร้ายกาจกว่าเดิมนะ มันอยู่ใกล้ปราสาทด้านหลังของพวกเรายังไงล่ะ พวกเธออย่าลืมตัวไปล่ะ ถึงแม้จะอยู่ใกล้ๆศูนย์บัญชาการรบ แต่ว่าพวกปีศาจเนี่ยมันคิดจะบุกเข้ามาในป้อมของพวกเราอยู่นะ เหนื่อยจริงๆ แต่ในครั้งเนี้ยข้าก็ต้องต่อสู้ต่อไป หนทางข้างหน้าข้าจะไปตามหาสาวอีกคนนึง ซึ่งสาวอีกคนนั้นข้ามั่นใจว่าจะต้องน่ารักไม่แพ้ทั้งสองคนที่ข้าได้มาแล้ว มัวแต่เดินกันอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะไปถึงกันสักที เดินชักช้าจริงๆเลยนะพวกเจ้าเนี่ยรูซินด้าและก็เอเดล ข้าจะปล่อยพลังลูกเพลิงทำลายล้างปีศาจให้ตายในคราวเดียว พวกแกจงมอดไหม้เป็นจุนไปซะ ไปลงนรกซะเลย ยอดเยี่ยมมาก พวกเจ้าต่อสู้ได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ทั้งรูซินด้าแล้วก็คาเรน พวกมันกระโดดออกมาแล้ว เรามาจัดการกับพวกตะกรวดพวกนี้ให้มันตายตกกันไป ด้วยพลังแห่งเปลวเพลิงจงเผาไหม้พวกมันให้กลายเป็นกิ้งก่าย่างบัดเดี๋ยวนี้ และพลังหินของข้าก็จงสาปพวกมันให้กลายเป็นหินและติดพิษงูซะ เมื่อมีสาวทั้งสองนางมาช่วยข้าในการต่อสู้ทำให้ข้าแทบไม่ต้องทำอะไรเลย พวกปีศาจก็ตายไปอย่างง่ายดาย แบบนี้มันสบายจริงๆ นี่แหละเหตุผลที่ข้าอยากจะมีเมียเยอะๆอ่ะ เพราะว่าให้ทุกคนคอยต่อสู้แทนข้ายังไงล่ะ ข้าจะได้ไม่ต้องเหนื่อย เห็นไหม เพียงข้ายืนเฉยๆเนี่ย เปลวไฟของคาเรนน่ะก็ได้ทำลายศัตรูของพวกเราแล้ว ข้าแค่ ยืนถือขวานสวยๆและโบกขวานไม่กี่ทีจามออกไปเนี่ยนะ พวกมันน่ะก็กลายเป็นเศษหินกันหมด จัดการมันเลยลูซินด้า คาเรน นี่แน่
เฮ้ยพวกแกทำไมต้องมาใช้ไฟกันที่นี่ด้วยอ่ะ แกคิดจะเผาป่ากันหรือไง ตัดไม้ทำลายป่าและยังไม่พอใช่ไหมยังจะเอาไฟมาไหม้ในป่านี่กันอีกเหรอ
เผาป่าบ้านแกสิฉันจะเผาแกให้กลายเป็นกิ้งก่าย่างกระป๋อมย่างเดี๋ยวนี้แหละ แล้วเราก็ได้อาหารแล้ววันนี้เราคงจะมากินกิ้งก่าย่างยักษ์นี้ด้วยกันนะ
นี่ฟังนะเอล
อะไรอ่ะใจแกนติก ข้าลองมาคิดดูแล้วอะเรื่องคนหน้าตาโง่ๆที่เจ้าว่านะ ข้าอาจจะหาร้านเหล้าตลอดการเดินทางครั้งนี้ แต่ว่าหน้าข้าไม่ได้ดูโง่ใช่ไหมล่ะ อะไรของตานั่นน่ะ ช่างโง่สมกับเกราะนั่นจริงๆ นี่เขาแกล้งโง่หรือยังไง เขาไม่ได้แกล้งโง่หรอกตาใจแกนติกนะเขาโง่จริงๆ เป็นควายแบบไม่มีวัวปนเลยล่ะนะ ลองไปดูอีกนิดก็แล้วกันข้างหน้าน่ะ เจ้าจะได้เห็นอะไรสนุกๆแน่นอน ที่เนี่ยมันเป็นดงของแมงมุมมากมายอ่ะ ข้าเนี่ยกลัวแมงมุมที่สุดเลยนะ ข้าต้องการให้ทุกคนคอยช่วยข้าด้วย เพราะว่าข้ากลัวพวกมันมากเหลือเกิน